การติดต่อสื่อสารกันก็เลย ยากขึ้น พี่ยกตัวอย่าง เหมือนคลื่น เอ เอ็ม อะ ยกตัวอย่างวิทยุทรานซิสเตอร์ ได้ข่าวว่ากำลังขายดีใช่ไหม <laughs> วิทยุทรานซิสเตอร์ รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
ทรานซิสเตอร์ แล้วก็นึกถึงคลื่น เอ เอ็ม คลื่น เอ เอ็ม กับคลื่น เอฟ เอ็ม ต่างกันยังไง
เอ เอ็ม เอ เอ็ม แต่ไม่ชัด
คือคลื่น เอ เอ็ม เนี่ย จะไปได้ไกล แต่ภาพแต่เสียงมันไม่คม ส่วน เอฟ เอ็ม เนี่ย ไปได้ไม่ไกล แต่เสียงจะคมกว่า และ เอ เอ็ม เนี่ยนะ ถ้าเราปรับไปที่คลื่น เอ เอ็ม เนี่ยนะ สังเกตไหมบางทีมันก็จะมีสองสถานี แลบกันอะ แทรกแทรกกันอะ คลื่นแทรก ถามว่าทำไมมันแทรกได้ ที่แทรกได้ก็เพราะว่า ความถี่มันใกล้ๆกัน มันก็เลยแทรกกันได้ โลกทิพย์กับโลกมนุษย์ ยุคที่กิเลสน้อยเนี่ย ก็ประมาณคลื่น เอ เอ็ม อ่ะ คือความละเอียดมันใกล้เคียงกัน มันไม่ห่างกันมาก เพราะฉะนั้นเวลาเทวดาปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นเนี่ย มันง่ายกว่า ง่ายกว่ายุคนี้ ยุคนี้กิเลสมันเยอะ ทิพย์กับมนุษย์ก็เลยห่างกันมาก เหมือนคลื่นมันคนละ ห่างกันเลย เพราะฉะนั้นเทวดาจะมาปรากฏตัวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย